สวัสดีครับ Let's go Let's go สวัสดีทุกคนครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ ดังๆเลย ฉันไม่ปล่อยเธอรอไปเธอก็โทรหาบอกว่าเธอนั้นหลายใจเธอจะอยู่ไหนขอให้เข้ามาบอกตัวดังๆเธอเป็นใครในใจไม่ baby I don't wanna hurt you lady ห้ามเธอฝ่าฝืนนะเธอไม่ยอมจะฟังก็ปลอดภัยเธอไม่ยอมจะตามก็จบไปว่าเขามองมาเลิกมาปีไหนถ้าเธอแค่คือว่า ฉันคงฉันคงต้องจับสักทีนะ ถ้าทางจะปล่อยเอาไว้ลำบากนะ ยกมือขึ้นมาจับ ที่เธอจับหัวใจเธอจับมามาให้หยุดซะขังเธอเอาไว้ขังเธอไว้ในหัวใจบังใจเธอไว้ห้ามไม่ให้เธอหนีไปเธอด้วยกันคงเข้าหากันวุ่นวายคืนให้หลุดไปเดี๋ยวจะไปทำร้ายใคร เธอมีใครในใจไหม baby ห้ามเธอฝ่าฝืนนะเธอยอมจะฟังก็ปลอดภัยเธอยอมจนตาก็จบไปโอ้ก็มองมาแล้วมาปีไหนเอาเธอแค่คือว่า ฉันคงฉันคงต้องจับสักทีนะ ถ้าทางจะปล่อยเอาไว้ลำบากนะ ยกมือขึ้นมาให้จับด้วยดีเธอ หัวใจเธอจับมามาให้หยุดซะจับฉันคงฉันคงต้องจับ ดังๆคำว่าจับนะครับจับฉันคงฉันคงต้องจับ ขอบคุณครับจับยกมือขึ้นมาให้จับ จับหัวใจเธอจับมามาให้หยุดซะ เชื่อ เสียงหายไปไหนครับ Go ฉันไม่เคยในใจไม่ baby ห้ามเธอฝ่าฝืนนะเธอยอมจะฟังก็ปลอดภัยเธอยอมจะตามก็จบไปโอ้ก็มองมาเลิกมาปีไหนถ้าเธอดังดังนั้น สักทีนะ ถ้าเธอจะปล่อยเอาไว้ลำบาก ยกมือขึ้นไหมจับไม่ได้จ้า หัวใจก็จะลามาให้หยุดจ้าโอ้จับสักคนสักคนต้องจับสักทีนะ ถ้าเธอจะปล่อยเอาไว้ลำบาก ยกมือขึ้นมาให้จับไม่ได้จ้า หัวใจก็จะมาพัดให้หยุดจ้า Yeah. Come on. Hey baby, let's go. ขอบคุณครับ สวัสดีอีกรอบหนึงครับ สวัสดีครับกั้งครับผม สวัสดีข้างบนด้วยนะครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ เป็นไงบ้างครับ มารอกันนานไหม นานเนาะแต่ว่าเดินตรงนี้ก็ชิวๆใช่ไหม ใครได้เดินเที่ยวแล้วบ้างครับ หมดแล้วเดินกันหมดแล้ว จะบอกว่าที่นี่นะ เปิดใหม่นะครับ ถ้ามีของดีๆอะไรก็ซื้อมาฝากกันได้นะครับ มีอยู่แล้วครับเพราะฉะนั้นนะครับเดินกันได้เลยนะครับผมก็วันนี้ดีใจมากฮะเดี๋ยวเมื่อกี้นะครับตอนจับไม่รู้ใครได้ยินเปล่าก็แอบร้องจับไม่ถูกจับไม่ถูกจับไม่ถูกที่ ให้ทายนี่เพลงอะไร เพลงอะไรครับ อ่ารักจับใจมาบวกกับเพลงจับเป็นจับจับใจครับ จับใจครับ มองอะไรกันจับใจครับ ครับผม ซิงเกิลกลางครับล้อเล่นนะจริงเพลงเมื่อกี้ชื่อเพลงจับนะครับชื่อเพลงว่าอะไรนะ ถูกต้องครับเพลงจับครับผมก็เพลงนี้เป็นซิงเกิลแรกของกั้งนะฮะดาวน์โหลดได้แล้วครับขอเช็ดเหงื่อนิดนึง จับใจ อ่ายังไม่เปิดยังไม่เปิด ดื่มน้ำบ้าง ขออะไรนะ อ๋อนี่มันขอรองเท้าไว้เลย เอาละฮะ เมื่อกี้เพลงจับนะครับซิงเกิลแรกของกันนะฮะพร้อมจะสนุกต่อหรือยังครับ พร้อมหรือยังดังๆถ้างั้นไปฟังเพลงนี้ช่วยกันเต้นนะครับกับเพลง เพลงอะไรวะ นี่ไม่ใช่มุกนะครับอ๋อเพลงคนใจง่ายครับ ย้อนมาหน่อย ใจของฉันได้ จิตใจของฉันได้เมื่อเธอมาทำให้จิตใจของฉันเต้น ยิ่งเจอก็ยิ่งชอบยิ่งชอบก็ยิ่งกลัวรู้ไหมคนดี บางทีเธอก็ใช่ บางทีก็ไม่ใช่ ดูเธอมีใจให้แต่บางทีเหมือนไม่มีก็เดาใจเธอยากไม่รู้ว่าที่จริงนั้นคิดยังไงดังๆเลยฮุกเลย รักเดียวมันหลงเดียวมันรักฉันตั้งหลักไม่ทันเดี๋ยวจะรั้งไว้ไม่ไหวรักมันปักหัวใจทำไง จะดึงออกไปก็ดึงไม่ออกอย่าทำให้คิดถ้าไม่รักฉันสักนิดเข้าใจผิดขึ้นมาฉันไม่รับผิดชอบ มาทำให้เคลิ้มตลอดถ้าเคลิ้มไปก่อนแล้วเธอจะว่ายังไง ท่อนนี้มาแล้วครับดังได้ ไป ดาดาดา ก็คนมันใจง่ายก็เลยทำฉันได้ และเลยฉันรักอย่าทำให้ฉันใจสั่นต้องมากันสั้นๆเธอรักฉันเหมือนกันก็ว่ากันไป ดังๆเลยอย่าทำให้ ฉันตั้งหลักไม่ทันเดี๋ยวจะรั้งไว้ไม่ไหวรักมันปักหัวใจทำไง จะดึงออกไปก็ดึงไม่ออกอย่าทำให้คิดถ้าไม่รักฉันสักนิดเข้าใจผิดขึ้นมาฉันไม่รับผิดชอบมาทำให้เคลิ้มตลอดถ้าเคลิ้มไปก่อนแล้วเธอจะว่ายังไง เคลิ้มไปก่อนทุกคนได้ไหมครับ ใครกล้าลุกขึ้นมาก่อนเลยครับ กล้าลุกขึ้นมาก่อน สวัสดีครับระวังครับระวังครับครับผมไป เยี่ย อ้าวช่วยกันตบมือครับ มาฮุกสุดท้ายแล้วโอ้อย่าทำให้ ฉันตั้งหลักไม่ทันเดี๋ยวจะรั้งไว้ไม่ไหวรักมันปักหัวใจทำไง จะดึงออกไปก็ดึงไม่ออกอย่าทำให้คิดถ้าไม่รักฉันสักนิดเข้าใจผิดขึ้นมาฉันไม่รับผิดชอบมาทำให้เคลิ้มตลอดถ้าเคลิ้มไปก่อนแล้วเธอจะว่ายังไงช่วยกันร้องดังๆก่อนเอาไป จ้าจ้าจ้าดาดา จ้าจ้าจ้า ขอบคุณครับ เช็ดเหงื่อนิดนึง อุ้ย ใจเย็นครับ พี่ขอเช็ดเหงื่อกันแป๊บนึง หนึ่งสองสามแยกกันดิ ขอบคุณครับ เดี๋ยวเดี๋ยวขอผูกเชือกรองเท้านิดนึงนะ มา ผูกเชือกรองเท้านี่ไม่ใช่มุกนะครับ ยังลืมเพลงเมื่อกี้ก็ไม่ใช่มุกนะฮะ ลืมชื่อเพลงจริงครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ อ่าเมื่อกี้ชื่อเพลงว่าอะไรนะครับ อะไรนะคนอะไรนะครับ ทุกคนว่าดูจากข้างนอกก็เป็นคนใจง่ายไหมครับ ใจง่ายไหมอะไรนะ ใจง่ายเหรอครับถูกต้องครับพอก็มาเจอใครนะเจอทุกคนตรงเนี้ยหลงรักตลอดเลยอะ ใจง่ายหรือเปล่าก็ไม่รู้ จะบอกว่าจริงๆมันไม่ใช่อาการของคนใจง่ายครับมันเป็นอาการแบบว่าเรารักกันรักกันไหมครับ นั่นแหละอาการนี้แหละครับผมว่าจะมาเจอกันทีไรนะฮะก็รักทุกคนอยู่ดีนะครับผม เฮ้ยเมื่อกี้ก็แอบพูดชื่อเพลงไปแต่ใครรู้บ้าง น่าจับไม่ได้เพลงต่อไปที่ก็จะร้องคือเพลงรักเธออยู่ดีครับ ช่วยกันร้องดังๆเลยนะครับ โอ้ โบกมือด้วย เปิด รักเธอที่ไม่รู้อยู่อย่างคนที่ไม่มี ก็เลยต้อง ความรู้สึกภายในใจ ไว้คนเดียว ไม่เป็นไร แต่รักเธอก็มีความสุขแล้ว ก็แค่เท่านี้ดังๆเลยก็ไม่รู้จะหยุดรักยังไง เลยต้องรักเธอไปในใจก็แล้วกันเธอไม่หันมามองคงไม่เสียใจสักครั้ง แค่ให้ฉันมีคน เอาในบางครั้งบางคราวก็เพียงพอแล้วใจเธอจะรักใคร ใจฉัน ก็รักเธออยู่ดี ด้านหลังกลับมาด้านหน้าได้นะครับ เพียงได้ห่วงใยอยู่ไกลๆก็ยังดีกว่า เธอไม่เห็นค่า ก็เข้าใจและไม่เคย นึกน้อยใจ ไม่เป็นไร แต่รักเธอก็มีความสุขแล้วต้องการเท่านี้ดังๆเลย ถูกต้องเลยต้องรักเธอไปในใจก็แล้วกันเธอไม่หันมามอง ก็ไม่เสียใจสักครั้ง แค่ให้ฉันมีคนให้ดูแล ในบางครั้งบางคราวก็เพียงพอแล้วใจเธอจะรักใคร ใจฉันก็รักเธออยู่ดี การรักทุกคนแล้วทุกคนรักกันอยู่ดีเลย ขอบคุณครับ เป็นครั้งแรกนะที่ขอเช็ดเหงื่อแล้วครับ เข้าตาครับความรักเข้าตา โอ้ไม่เป็นไร แต่แอบรักเธอก็มีความสุขแล้วต้องการเท่านี้ดังๆโอ้ รักยังไง เลยต้องรักเธอไปในใจก็แล้วกันเธอไม่หันมามอง ก็ไม่เสียใจสักครั้ง แค่ให้ฉันมีคนให้ดูแล ในบางครั้งบางคราวก็ดีพอแล้วใจเธอจะรักใคร ใจฉันก็รักเธออยู่ดี ขอบคุณครับ ขอบคุณมากครับ ขอบคุณครับ กลับบ้านเลยดีกว่า เอายังเหรอ อ่ะ เอาขอที่ช่วยกัน เฮ้ย ขอโทษครับ ดีนะเป็นทิชชู่ไม่ใช่ขวดน้ำ ขอขวดน้ำเหรอครับ ไม่ให้ครับ อ่า จริงๆแล้วก็ต้องพูดคำนี้นะฮะ จากร้องเพลงเมื่อกี้แล้วนะครับไหนใครได้ดูเดอะสตาร์สิบบ้างครับ โอ้เยอะมาก คำพูดอะไรที่ก้างชอบพูดบอกรักทุกคนนะครับ รักทุกคนคนเดียวเท่านั้นฟังแล้วงงไหมฮะ กั้งก็งงเหมือนกันนะ ไม่รู้ว่าพูดไปได้ไงนะครับรักทุกคนคนเดียวเท่านั้นสำหรับใครที่ไม่ได้ดูนะครับก็อาจจะคิดตามได้ว่ารักทุกคนแต่คนเดียวเท่านั้นคืออะไรนะก็ไม่เป็นไรครับเพราะว่าวันนี้ กั้งจะมา ไม่ได้ร้องเพลงนี้ครับ อยากฟังเหรอ อยากฟังไว้งานนะเพราะว่าจะบอกว่าวันนี้เพลงสุดท้ายที่เตรียมมามันครับผมเพราะว่าเพลงนี้นะกั้งไม่เคยร้องที่ไหนแล้วก็อยากให้ทุกคนสนุกกันร่วมไปนะในเพลงสุดท้ายนะครับเพลงนี้ฮะท่าเต้น แซ่บกว่าจับแน่นอน อยากรู้ไหมครับเพลงอะไร ไปฟังกันเลยครับรักกันไหมอ่ะ ช่วยกันร้องได้เลยครับ เต้นได้นะเต้นได้นะ เอารักกันไหมหัวใจไม่อยากจะเนอ รอแต่เธอเมื่อไรที่จะเสนอ รักรักกันไหมหัวใจไม่อยากจะตีตาจอถ้าได้ลองลองลองก็คงได้รู้รู้รู้ รู้ไหมครับว่ารักทุกคนมากสนุกยกมือกันได้ครับ ห้าหกเจ็ดแปด ไปไป ฉันคนนี้ไม่มีเหมือนเขาคนนั้น แต่เขาคนนั้นไม่มีเหมือนฉันคนนี้ เขาคนนั้นจะเอาอะไรคนนี้ แต่ฉันคนนี้มีเพียงแค่ตัวกับเงา รักกับเขาสบายอะไรอย่างนั้นน่ะ ถ้ารักกับฉันไม่เจออะไรอย่างเขา แต่รู้เอาไว้ว่าใจฉันนั้นไม่เบา ถ้ามองไม่ยาวก็มีอะไรให้ดูเอาฉันช่วย ดังอีกได้ไหม ถูกต้องนะ หัวใจดีเด่น เลี้ยงทองถ้าหากได้ลองก็คงจะเห็นนะปล่อยรักกันไหมหัวใจไม่อยากจะเนอ รอแต่เธอเมื่อไรที่จะสนอง รักรักกันไหมหัวใจไม่อยากจะตีตาจองถ้าได้ลองลองลองก็คงได้รู้รู้รู้ ขอดูมือเลยครับ เอาร้องตามดังๆเลยรักกับเขาสบายอะไรอย่างนั้นน่ะ ถ้ารักกับฉันไม่เจออะไรอย่างเขา รักกับเขา ขอบคุณครับถ้ารักกับฉันไม่เจออะไรอย่างเขาเอาฉันช่วยมากัน ก็เกลือไม่มีวันเบื่อ รักเราหัวใจดีเด่น เรื่องของ หากได้ลองก็คงจะ รักกันไหมหัวใจมันอยากจะเนอ รอแค่เธอเมื่อไรที่จะสนอง รักรักกันไหมอ่ะหัวใจมันอยากจะตีตาจองถ้าได้ลองลองลองก็คงได้รู้รู้รู้ เอา เอามา สนุกกันได้ครับมาลุกขึ้นมาลุกขึ้น มา เอาลุกขึ้นมาเต้นเลย โอ้ ไปแล้ว ชวนมากันก็เพื่อไม่มีวันเบื่อ รักรองหัวใจมีเด็ก เลี้ยงทองถ้าหากได้ลองก็คงจะเห็นดังๆหัวใจมันอยากจะเจอ รอแค่เธอเมื่อไรที่จะสนอง รักรักกันไหมหัวใจมันอยากจะตีตาจองถ้าได้ ก็คงได้รู้รู้ดังๆครับนี่ หัวใจมันอยากจะได้อีกรอบหนึ่งดังๆนะครับ เออเออเออ รักรักกันไหมหัวใจมันอยากจะลองลองลองเอาถ้าได้ลองลองลองก็คงได้รู้รู้รู้ ไป ขอบคุณครับ
ครับเอาเล
และขอเสียงกรี๊ดดังๆให้กับกั้งเดอะสตาร์
ย
ขอบคุณครับ
เอาเลยฮะเลยฮะเลยฮะ เยี่ยมครับทางนี้เลยครับใส่กระเป๋าพี่วอเลยครับ
โอ้โห
ไม่ดีมั้งครับ
หล่อมากมากมาก
โอเค
ไหนขอได้ยินเสียงแฟนคลับกั้งหน่อย
ขอบคุณคร
เบามากเบามากเบามากขอเสียงแฟนคลับกั้งหน่อยครับ
ับ น่ารักมากเลย
มากมาก
อันนี้
ครับ
นะคะ
จ้างมาเท่าไหร่ครับกั้งจ้างมาเท่าไหร่ครับ
ไม่ได้จ้างครับผมถ้าทุกคนจะรู้ว่ากั้งจ้างทุกคนด้วยสายใยรักครับ ครับผม
สุดยอดอ่ะ
ครับ
เอาละค่ะถามนิดนึงนะคะน้องกั้งรู้สึกยังไงคะตอนที่ขึ้นไปยืนอยู่ณเวทีเดอะสตาร์แล้วก็รู้ว่าตัวเองเนี่ยได้ตำแหน่งเดอะสตาร์สิบ
ครับ ตอนที่รู้ใช่ไหมฮะถ้าใครได้ดูนะครับหน้าก็จะเป็นอย่างนี้ครับ คุณกั้งเดอะสตาร์
แล้วงงไหม
งงครับคือเป็นอาการแบบว่างงมากครับแล้วก็แบบว่าตกใจมากเหมือนทุกๆอย่างมันแบบก้องๆแล้วเราไม่ได้ยินด้วยซ้ำว่านั่นคือชื่อเรา
อื
ใช่ครับผม
ม ไหนใครแอบเชียร์คุณกั้งตั้งแต่เดอะสตาร์บ้าง
ขอบคุณมากคร
เมืองันอกริง
บ
อะไรนะ
อ๋อไม่แอบไม่แอบจริงใจเชียร์เปิดใจเชียร์
ไม่ได้แอบแต่
เชียร์นะแต่ไม่โหวต
โอเค
อ้าว อ๋อ
โหวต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 อ่ะ
เอาละค่ะให้กั้งฝากนิดนึงค่ะว่าผลงานที่กำลังจะ on air หรือว่าที่กำลังจะทุกท่านจะได้รับชมนี้มีอะไรบ้าง
ครับ ครับผมก็เพลงแรกเมื่อกี้นะเพลงจับนะครับผมซิงเกิลแรกของกั้งนะฮะแล้วก็ซิงเกิลต่อไปกำลังจะตามมานะครับอยากฟังยัง
ค่ะ
อยากฟังยัง ยังไม่ปล่อยครับผม
เออ
อีกแป๊บนึงครับผมแล้วก็ตอนนี้ได้มีโอกาสเวิร์กช็อปละครนะครับผมได้เล่น
ค่ะ
ว้าว
ละครนะเล่นเรื่อง
เล่นกับ
ไม่รู้อ่ะ
เล่นกับใครเล่นกับใคร
เล่นกับ
เล่นกับซีดีเปล่า
ไม่ เล่นกับแพตตี้ยังสุมาลินครับผม
อ๋อแพตตี้แพตตี้แพต
โอ้
ใช่ครับก็เรื่องนี้ชื่อเรื่องว่าทอฝันกับมาวินครับ
ตี้
โอ้
ครับ
ก็กั้งเล่นเป็นทอฝัน
เฮ้ยไม่ใช่เล่นเป็นมาวินครับ
ไม่ใช่ อ๋อตอนนี้โอเค
ครับผม
แม่ตกใจแย่
ฮะ
ช่องช่องอะไรครับช่องอะไรตอนนี้
จะเป็นช่องวันนะครับผมวัน เอช ดี ของเราครับผมก็ติดตามดูได้ครับจะออกเมื่อไหร่เดี๋ยวกันจะมาบอกทุกคนอีกทีนะ
อ่า
อ่า
ครับ
เอาละค่ะขอเสียงกรี๊ดดังๆอีกหนึ่งรอบให้กับกั้งเดอะสตาร์
ครับผม ขอบคุณครับขอบคุณครับ
และในโอกาสนี้นะคะดิฉันต้องขอ
ครับผม
ครับ
เรียนเชิญเดี๋ยวเชิญกั้งอยู่ด้านบนเวทีก่อน
เอาถ่ายรูปได้
ครับผม
ค่ะ เรียนเชิญคุณเฉลิมพลสิริกิ่งแก้วนะคะ Executive Director ค่ะจากบริษัทมูลให้เกียรติขึ้นมอบช่อดอกไม้นะคะให้กับศิลปินของเราด้วยค่ะ
ครับผมพี่ต้อมนะฮะ ก็วันนี้น้องกั้งมาเปิดมินิคอนเสิร์ตนะครับที่ VANILLA MOON นะครับขอบคุณมากจริงๆครับ
ค่ะ เอาปรบมือหน่อย เยี่ยมนะคะ
ครับผมขอบคุณพี่ต้อมคร
ค่ะขอบคุณค่ะ ขอบัคุณนะคะผู้บริหารของเราด้วย
บ
แล้วก็ขอบคุณน้องกั้งด้วยนะคะ
ครับผม เอาละ
เอาล่ะให้น้องกั้งฝากอะไรอะไรถึงแฟนคลับนิดหนึ่งนะคะสุดท้ายละ
คนเยอะขนาดนี้นะครับผมคนข้างบนด้วยนะครับขอดูมืออีกรอบได้ไหมครับน่ารักมากครับคนที่นี่น่ารักมากนะครับเพราะฉะนั้นนะอยากให้ทุกคนมาเดินที่นี่บ่อยๆนะครับผมแล้วก็อย่างที่บอกครับมีอะไรดีๆซื้อฝากกันเลยครับขอบคุณครับ
ครับขอบคุณกั้งเดอะสตาร์สิบครับ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
เออสุดยอดจริงๆขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับ
ใช่แล้วค่ะแล้วก็ฝากไว้ด้วยนะคะเพราะว่า
เอาละ ครับ
เราจะได้พบกันนะคะในวันที่หนึ่ง